เรื่องเล่าหลอน อย่าฟังคนเดียว ในคืนนี้ ก่อนจะไปรับฟัง ขอให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ผีเดือนเริ่มออกตามทวงถาม หลังจากคืนแรกที่เสียงแผ่วๆ ถามว่า ข่าฉันทำไม ลอยมาตามลม ชาวบ้านเริ่มหวาดเหตุหวาดกลัว จนฟ้าสางก็บ่มีไผกล้าไปใกล้เถียงศพ มีแต่พระอาจารย์มหาชัยกับผู้ใหญ่บ้านที่กล้าเข้าไปเปลี่ยนผ้าขาวหุ้มศพ บ่ายนั้น ลมเงียบผิดปกติ เหมือนทั้งหมู่บ้านถูกลมหายใจของผีดูดเกลี้ยง เสียงจักจั่นเงียบ งัวควายก็นอนหมอบแน่นนิ่ง บ่ฮ้อง บ่ดิ้นรน ยายคำผู้เฝ้าศพเล่าเสียงสั่นๆ ว่า ตอนกำลังเอาธูปปักให้นางเดือนนั่น ข้อยเห็นน้ำตาไหลออกมาจากตาเจ้าเด้ เนียนคือคนยังหายใจอยู่ แล้วปากเจ้ายังกระตุกเบาๆ เหมือนสิเอิ้นไผสักคน คนเฒ่าคนแก่สูดปากพร้อมกัน บ่กล้ารับรู้ แต่พระอาจารย์มหาชัยแค่หลับตา พนมมือแน่น พึมพำบทสวด คืนที่หมู่บ้านไร้เงาหมา พอตกค่ำ ชาวบ้านต่างปิดประตู ปิดหน้าต่าง เอาด้ายสายสิญจน์ขึงรอบเฮือน จุดเทียนไว้ทุกมุม ยิ่งดึก ลมยิ่งเย็นเยือก คือเอาน้ำแข็งมาห่มหลังคา ตี 1 เสียงหมาหายไปหมด บ่มีแม้แต่เสียงเห่า หรือเสียงกระดิกหาง แล้วก็เสียงนั้นลอยมาตามปล่องไฟ เหมือนกระซิบอยู่ข้างหู คูณ เจ้าได้ยินบ่ ข้อยเจ็บ เจ็บหลาย ฆ่าข้อยทำไม บักคูณตอนนั้นกำลังนอนสะดุ้ง หัวใจเต้นถี่ มือเย็นซีดเหมือนศพ หายใจบ่ทั่วท้อง ภาพในหัวคือเดือนถูกลากไปใต้ต้นงิ้ว เลือดเปื้อนหน้า ถูกตบ ถูกลาก แต่ยังเอิ้นเขาว่า ฮักข้อยแน่เด้อ เขาลุกขึ้น หยิบมีดหมอผูกด้ายแดงจากใต้หมอน แต่มือสั่นจนจับบ่ถนัด สิ่งที่ทำให้เขาเกือบขาดใจ คือเสียงเคาะประตูเบาๆ ตึก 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 แล้วเสียงผู้หญิงก็ดังแผ่วหน้าบ้าน คูณ เปิดประตูแน่ หนาว ข้อยเจ็บ เจ็บจนสิทนบ่ได้แล้ว บักคูณตะโกนกลับทั้งน้ำตา มึงอย่ามาหลอกกู กูบ่ได้ฆ่าเจ้า บ่ใช่กูเด้ แต่เสียงนั้นบ่ตอบ มีแต่เสียงหัวเราะแผ่วๆ ดังวนรอบเฮือน ศพเปิดตา รุ่งสาว เมื่อตะวันเพิ่งโผล่หลังท่งนา ทุกคนไปเฮือนยายคำเพื่อตรวจศพตามประเพณี แต่สิ่งที่เห็นทำเอาทุกคนเข่าทรุด ศพของนางเดือนเปลือกตาเปิดโพลง มองตรงขึ้นฟ้า ปากแคมดำขยับนิดๆ คล้ายกำลังเว้าอยู่ ยายคำล้มลงทันที ฮ้องเสียงหลงว่า มันบ่หลับ วิญญาณมันยังอยู่ มันยังเจ็บ มันถามหาคนฆ่าอยู่เด้ พระอาจารย์ย่ามสีกรังเดินเข้ามา เอามือแตะหน้าผากศพ แล้วหลับตา สูดลมหายใจเข้าลึก ก่อนเอื้อนเสียงหนักแน่นว่า นางเดือนยังบ่ไปไส เพราะคนฆ่ามันยังอยู่ในหมู่บ้านนี้ แล้วคนผู้นั้นก็เป็นคนที่นางฮักที่สุด ทุกสายตาหันไปที่บักคูณ ใบหน้ามันซีดคือขี้ผึ้ง เส้นเลือดเต้นตึบๆ ที่ขมับ มือกำมีดหมอแน่นจนเล็บจิกเนื้อเลือดซึมออกมา จากเรื่องเล่าหลอน อย่าฟังคนเดียว